นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมหมวกกันน็อกที่ปลอดภัยและเข้าถึงได้ ณ บริษัทออโต้ลิฟประเทศไทยจำกัด ในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ จังหวัดชลบุรี กิจกรรมจัดโดยความร่วมมือระหว่างบริษัทออโต้ลิฟกับองค์กรสหประชาชาติ เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนน และรณรงค์การใช้หมวกกันน็อกมาตรฐานที่ประชาชนเข้าถึงได้ ภายในงานมีการจัดแสดงนวัตกรรมหมวกกันน็อกรุ่นใหม่ที่เหมาะกับกลุ่มแรงงานและเยาวชน พร้อมประกาศขยายผลโครงการสู่พื้นที่อื่นในอนาคต ความร่วมมือครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของภาครัฐ เอกชน และองค์กรระหว่างประเทศ ในการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนอย่างยั่งยืน
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บีเฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า